วันที่ 14 มิถุนายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดำเนินสะดวก ดำเนินการจัดอบรมโครงการ ฝึกอบรมพัฒนาอาชีพ และพัฒนาบุคลิกภาพสตรีอำเภอดำเนินสะดวก ภายใต้การสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีประเภทงบอุดหนุน โดยนายชุษณิษฏ์ ประจวบวัน นายอำเภอดำเนินสะดวก ได้อนุญาตให้มีการจัดอบรม และได้พบปะเยี่ยมชมการจัดกิจกรรมในวันนี้ด้วย ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ ที่ว่าการอำเภอดำเนินสะดวก โดยมีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา โควิด-19 อย่างเคร่งครัด วันนี้นางนวลนิตย์ สังกระแส พัฒนาการอำเภอดำเนินสะดวก ได้กล่าวพบปะและเปิดการอบรม โดยมีนางสาววิชญา อนันตสาวภาพ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ ดำเนินการจัดกิจกรรม และรายงานถึงวัตถุประสงค์ เพื่อให้สมาชิกสตรีทุกคนได้มีความรู้ เพื่อการตัดสินใจในการประกอบอาชีพ รวมถึงพัฒนาศักยภาพ โดยส่งเสริมให้สตรีมีการพัฒนาบุคลิกภาพ ดำเนินการจัดกิจกรรม และกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ ในการจัดโครงการ เพื่อเป็นการพัฒนาไปสู่การสวัสดิภาพ และสวัสดิการให้แก่สตรี โดยการดำเนินกิจกรรมในวันนี้ เป็นการอบรมความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิกภาพ โดยมีนายสนธยา ศรีเวียงธวัฒน์ เป็นวิทยากรในการสอน โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือตัวแทนสตรีแต่ละตำบลที่ให้ความสนใจในการเข้าร่วมอบรม และมีประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอดำเนินสะดวก นางกิตรวี อภิสินรุ่งโรจน์ พร้อมด้วยประธานสตรีแต่ละตำบลเข้าร่วมกิจกรรมด้วย